สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองป่า เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุขคนนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดมารอนะครับเนาะมารอหลวงปู่เนาะเดินหรือว่าเรือเป็นหลวงตาเนาะหลวงตาบุญชื่นเนาะอาจะเดินผ่านบ้านกุดคำขณะนี้ผมอยู่ที่ บ้านอินแปงครับตอนนี้ผมอยู่บ้านอินแปงนะครับเนาะโอ้โหเรามาดูบรรยากาศทางบ้านอินแปงครับโอ้ยพี่น้องทางบ้านอินแปงครับมารอนะครับเนาะมารอหลวงตาบุญชื่นเนาะคนนะป้าเบิ่งบรรยากาศครับปูดาวเอาเป็นยังไงมาจากไหนอันนี้นะสองคนเนี่ยมานั่งโลกะเลอยู่นี่เฮ็ดหยังจะมาอีหยังอันนี้นะ
เอาเอามาทากราบเพิ่นละเนา
เอา
ทากา
ะ
ก็มา
ผู้ใดนี่
มารอกราบหลวงตาบุญชื่น
กราบหลวงตาบุญชื่น
หลวงตาบุญชื่นป้าดอาจารย์ตื่นตั้งแต่ตีสามโทรหาข่อยนะ
ค่ะ
แม่น
ป้า ดถ่าตั้งแต่ตีสามนั่งอยู่ป่านนี้นะ
นั่งตั้งแต่ตีสามพุ่นนะ
ตีสามบุญนะตาปูกตาโกนหมด
แม่น
<laughs> เอาเอา เพิ่นเพิ่นสิพานมาทางนี้บ่ตอนใด
แม่นแม่นตอนนี้ล่ะนี่กำลัง
ตอนนี้ล่ะมิแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้พี่น้องทั้งหมดกุลคำมาสิมาแล้วมาแล้ว
ว่าตอนนี้ฮอดบ้านโนนสำราญอยู่
ฮอดหน้าเฮือนยายไพ่แล้วเพิ่นว่าอีกสิบนาทีสิบนาทีจังไดจากบ้านอีเปงไปนี่ก็เป็นชั่วโมงแล้ว
โนนสำราญ
บ้านโนนสำราญ
บ้านโนนสำราญ
จ้า
โอ้ยเพิ่นสิฮอดบ้านข่อยก็เป็นชั่วโมงพุ่นแล้วเนาะ
แม่น
เออเพิ่นย่างเด้อเพิ่นบ่ได้ขี่รถเนาะ
เพิ่นเพิ่นย่างเอาเพิ่นบ่ขี่รถ
อืม
เพิ่นสิย่างมื้อละยี่สิบกิโล
ฮอดแล้วฮอดแล้วอยู่เพิ่นว่า บ่ เขาเจ้าก็โซเลกันหั่นนะเออนี่ล่ะคนไทย
แม่นมื้อละยี่สิบกิโลเพิ่นก็สิพัก
คนไทยสิบกิโลแมวเนาะเออสามกิโลฮอดแล้วฮอดเฮือนยายไพ่แล้วฮอดเฮือนยายไพ่แล้วตัวกันอยู่เลยข่อยก็เลยข่อย่
แม น
ส่งสปายให้ข่อยมาซองเบิ่งสะดอกบ่ฮอดไสแล้วเออ
อันอีกประมาณบ่ดนบัดนี้
อืมมีแต่คนตัวกันว่าสิฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วอยู่บ่แม่นบัดข่อยฮู้แล้ววัดนี้อีกเป็นชั่วโมงกินข้าวก็จนอิ่มพุ่นละเออ
อันนี้บ่ตัวบัดนี้แม่นอี แม่น อีกชั่วโมงหนึ่ง แม่นตอนนี้หิวข้าวกำลังสิไปกินข้าวอยู่
อืมพูดอะอ่ะมาเบิ่งพี่น้องครับพูดอะโอ้ยตลอดปะทางนะพูดอะ
บ่ไหว
ก่อน
โอ้โห
อันนี้บ่แม่นมาแล้วพูดดิ
มารอเนาะฮะ
พูดอะ
มารอ กราบเนาะอ่ากราบหลวงปู่ไอ้ หลวงตาบุญชื่นเนาะอ่ากำลังจะเดินผ่านนะครับเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านอินแปงครับ เอฟ ซี ครับปูดาโอ้ โอ้โห นี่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 นะครับปูดาโอ้ยอันนี้ก็คืออยู่บ้านอินแปงนะครับเนาะจากนี้ไปบ้านกุดคำสองกิโลเนาะผมก็มาถ่ายบรรยากาศใน เอฟ ซี ดูก่อนนะครับเนาะปูดา อันนี้อันนี้ก็คือพี่น้องทางบ้านคูสะคามเนาะครับเนาะปูดาป๊าดเอานี่คือบรรยากาศครับอยู่ทางบ้านอินแปงเนาะครับเนาะป๊าดไปหยังเนี่ยมาหยังนี่คือหลายแถอันนี้นะ มาหยัง
มารอกราบหลวงตา
มากราบหลวงตาชื่น
มากราบหลวงตาบุญชื่นโอ้มาแต่บ้านคูสะคามครับปูดาโอ้นี่คือบรรยากาศสดๆเนาะอ่าตอนนี้นะครับปูดาป้า เคยเห็นเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ทีวีอืมยังบ่ค่ได้เคยเห็นเพิ่นตัวเป็นๆนะก็สิเห็นมื้อนี่ล่ะอืมย่างผ่านนี่ล่ะป๊าดปูดาอ่ะ เอฟ ซี ครับนี่ก็คือบรรยากาศทางบ้านอินแปงเนาะครับเนาะโอ้โห นี่นะครับตลอด สองฝั่งฟากทางเนาะอ่านี่นะครับผู้เรายาวไปจนสุดเนาะครับ เอฟ ซี ครับเนาะ โอ้โห นี่ผมอยู่ที่บ้านอินแปงนะครับเนาะนี่ก็คือชาวบ้านเนาะที่มารอเนาะครับเนาะมารอกราบหลวงตา บุญชื่นเนาะอ่าที่อยู่ในทีวีโทรทัศน์ที่ออกข่าวเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาผ่านมาทางบ้านกุดคำแล้วครับเนาะอันนี้ก็อยู่บ้านอีแปงครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็มาถ่ายบรรยากาศอัปเดตสถานการณ์เนาะถือว่าเป็นบุญเนาะอ่าเป็นบุญบ้านอินแปงกุดคำไปทางหนองแวงเข้าอำเภอวานอนเนาะวันนี้เนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็มาถ่ายบรรยากาศอัปเดตสถานการณ์ให้อยู่นะครับเนาะอ่าโห นี่เลยครับ เอฟ ซี ครับชาวบ้าน อินแปลงเนาะครับเนาะก็มารอเนาะครับเนาะมารอกราบ หลวงตาบุญชื่นเนาะที่จะเดินผ่านบ้านกุดคำแล้วก็บ้านอีแปงไปอำเภอวานอนนิวาสนะครับเนาะนี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะโอ้โห นี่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 ครับ เอฟ ซี โอ้ คนเยอะมากครับ ตลอดเส้นทางเลยครับ เอฟ ซี ครับนี่ นี่นะครับตรงนู้นก็จะมีอีกครับ เอฟ ซี ครับนู่นนู่นนี่นี่นี่ครับ เอฟ ซี ครับ อืม นี่นี่ครับ โอ้นี่ครับบรรยากาศคึกคืนมากครับผู้เราโอ้ชาวบ้านเนาะมารอกราบหลวงตาบุญชื่นที่กำลังจะเดินผ่าน
สามสิบบาทสี่อันร้อย สี่สิบบาทสามอันร้อย
ผ่านไปอำเภอวานอนเนาะอ่านะครับเนาะ
อันนี้สี่สิบบาทสามอันร้อย
ปา ดขายพวงมาลัย
อันนี้สามสิบ
อันเจ้าบาทครับนี่
อันนี้สามสิบสี่อันร้อยครับ
จะอันละสี่สิบบาท
อันนี้สี่สิบบาทสามอันร้อย
สี่สิบบาทอันนี้เด้สามอันร้อย
อันนี้สามสิบ
สามสิบบาทโอ้
สามสิบกับสี่สิบ
สามสิบกับสี่สิบเอาเงาขามานะฮะรถ โอ้โห นะครับเนาะป้าจะมาได้ใส่นี่จะมาได้ใส่ขายใส่นี่
อ่าผมเป็นคนกุมภาวะปีนี่นะครับ
กลุ่มพะวาปี
แต่ว่าแห่งไปได้เมียอยู่กาฬสินธุ์
โอ้เออเออเอาจะอันมากับไอ้เพิ่นนี่บ่หลวงตาที่เพิ่นมานี่
แม่นครับไอ้ เมื่อปีหกสองหลวงตาพานหม่องผมขายพวงมาลัยไฟแดงผมก็เลยขอติดตามเพิ่นมาตั้งแต่ปีหกสองแม่นครับ
เออ โอ้ขอติดตามเพิ่นมาเรื่อยๆ ขายพวงมาลัยมาเรื่อยๆโอ้
ครับผมใช่
ครับผมโอ้แสดงว่าคนติดตามมาหลายเท่นี่นนเนาะ
หลายครับหลายครับ
บ่ โอ้โห
นี่ขบวนที่มาฮอดป้านี่แหละครับ
ฮอดสายแล้ว ฮอดบ่ฮอดบางนี่เนาะโอ้ฮอดบางลานมันนี่แหละ
ครับ
อ่านี่ครับเอาเรามาดูบรรยากาศครับผู้เราโอ้ชาวบ้านเนาะหลายแถบผู้เราป้า มาตั้งแต่จักโมงอันนี้นะคือสีหูสีหูสีตาอยู่แต่หากันตื่นตั้งแต่ตีห้าบ่ฮะ
เออ
อ
ไกลก็เลืยฮ้อนหลายก็เลย
ม เดี๋ยวนางถาเบิ้งจังหน่อยเดี๋ยวเพิ่นสิแสดงแล้วล่ะเวทีถาเบิ้งจังหน่อยเด้อเอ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 าหมอลำกำลังสิขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้โห อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศอันไหนก็
โอ้ยบ่ได้ฟังเพิ่น
อืม
ทายให้แน่สิบ่ได้เข้ากล้องว่า
โอ้สิบ่ได้เข้ากล้องโอ้ เออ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 เอาเอา มื้อนี้มามามาตั้งแต่จักโมงนี่นะตั้งแต่ตีห้าบ่นี่มานั่งอยู่นี่นะ
โอ้ยมานั่งแต่ตีห้าพุ่นแล้ว
นั่งนั่งตั้งแต่ตีห้าป้า ได้บุญหลายคักๆบัดนี้เนาะมานั่ง
ได้หลายแล้วเนาะมา
มานั่งถักกราบหลวงตาบุญชื่นเนาะพูดอ่ะป้า
คืนก็นอนบ่หลับ
เออเออเอออืมอืม
เป็นบุญบ่อยไล่
บ่ ใสใสโอ้
ไม่ใช่อ้วนนี่แล้วมาแต่หมุนมัตนาบ่ได้
ผู้ดา มาแต่ไสนี่มาแต่บ้านไหนนี่
ทองนั่นแหละ
บ้านโพทองโอ
แต่เพิ่นอยู่หน้าพุ่นนะได้ยิน้
ผู้ดา ป๊าดเออเอาไหนๆก็ได้มาแล้วประชาสัมพันธ์เนี่ยเด้อเสียรถไปโฆษณาอยู่ทางบ้านอยู่ดอกไปเที่ยวงานนี่นี่วันสงกรานต์นี่
ช่องไหนนะครับ
เออวันที่สิบสี่นี่นะลุงพลนี่นางลำห้าร้อยเก้าสิบเก้านางลำผู้ดา
หน้าของลุงพลนี่บ่
ช่องไหนนี่ครับเดี๋ยวจะได้ติดตามครับ
แม่น ฮะช่องเสี่ยบอยหมูสดเนาะอ่าครับผม
เสียบอยหมูสดเนาะ ครับผม
เอาผู้ดาป๊าดพี่น้องมาถามแต่ตีห้าครับผู้ดาโอ้
แล้วเขาก็บ่ทันได้
อืม ซวยเข้าเราบ่ล่ะบ่แม่นเข้าไม่หมอบ่ละบ่
หัวช่วยให้
โอ้ผัวซวยหายอยู่ <laughs> โอ้โหนะครับเนาะ
ช่วงนี้ให้ผัวส่ง
เออเห็นผัวซวยเข่าทาซะก้อนหมดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับโอ้โห ผมอยู่ที่บ้านอินแปงนะครับตอนนี้นะพูดนะโอ้โห
โพทองหมู่เก้าโพทองหมู่
อันนั้นบ้านอินแปงอันนี้ก็คือบ้านโพทองเนาะ
จ้าโพ
มันเขาเจ้าละซับสนอยู่เลยบ้านอินแปงก็คิดว่าเป็นบ้านอินแปงมันมันแบ่งกันอยู่บ่งอนามัยนี่เนาะอืมบ้านโพทองกับบ้านอีแปงนะครับอันที่ผมไปถ่ายมาเมื่อกี้ก็คือบ้านอีแปงครับทางนู้นดูเนาะอ่ะกุลคำกับหลายคือกันเด้ออืมกุลคำกับบ่ยอมแพ้คือกันเต็มสี่แยกพูดนะเออ
บ้านใหญ่แห่งแห่งถ้าข่อยนำไปผุนบ้านน้องกัวเอาบ้านโพไซ
ต้องกันน้ำ
ไปฮอดบ้านโพไซเหรอเด้อ
น้ำมาพุ่นมื้อนี้ผ่านมาบ้านก็มานั่งอีก
เมื่อนี้ก็มาอีก
โอ้ยเนาะ
เมื่อวานนี่ไปโพไซเมื่อวาน
อืมอืม เมื่อวานนี่ไปโพไซ อืมใส่ใส่หอดใส่แล้ว
โนนสำราญโนน
หอดบ้านโนนสำราญแล้วพูดอ่ะป๊าดพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะครับ เอฟ ซี ครับพูดอ่ะ โอ้โห ดูรถเนาะฮะนำขบวนติดตามหลวงตาบุญชื่นเนาะพูดอ่ะ
ไกลไปไกลมา
อ่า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 ผู้ใดผ่านไปผ่านมาครับหลวงตาบุญชื่นเพิ่นก็ปกปักรักษาเนาะอ่าเจอช่วงเทศกาลวันสงกรานต์เนาะนะครับ เอฟ ซี ครับพูดอ่ะโอ้ คนมาหลายเด้อพี่น้องเด้อพูดอ่ะ โอ้โหเพื่อที่ฮอดกุลค่ำกันใส่เวลาเป็นชั่วโมงหมดแล้วครับเนาะอืมเอาโอเคครับผม สงกรานต์นี้ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะครับเนาะอ่าผ่านบ้านเราก็อย่าให้เกิดอุบัติเหตุอะไรในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์เนาะอ่าก็ถือว่าเป็นบุญเนาะครับเนาะหลวงตาบุญชื่นเดินผ่านบ้านอินแปงไปกุฎคำเข้าหนองแวงไปอำเภอวานอนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ